ตอนนี้เราก็ขับรถมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อเราจะไปยังลานจอดรถของสนามบิน เนี่ยค่ะเราก็ขับตามป้ายมาเรื่อยๆนะคะ ขับตามป้ายมาก่อน ถ้าไปทางด้านบนที่เป็นสะพานด้านบนน่ะนะคะ ก็จะเป็นอาคารผู้โดยสารขาออกขาเข้าคือไปรับไปส่งผู้โดยสารเฉยๆแต่เรามาตรงนี้ค่ะเราจะไป อาคารจอดรถนะคะ เราก็ต้องเลี้ยวลงมาฝั่งนี้ อาคารจอดรถก็เลือกจอดเอาค่ะจะจอดชั้นไหนจะเข้าช่องไหนนะคะ แต่เราขับมา ตรงนี้ ก็จะมีป้ายบอกว่าสนามบินสุวรรณภูมิ อาคารจอดรถสองแล้วก็อาคารจอดรถสามนะคะ แต่วันนี้เราจะเข้าไปจอดที่ ช่องไหนดีอ่ะไปช่องสามดีกว่านะคะ ไปอาคารจอดรถสามนะคะ ก็เลี้ยวรถเข้าไปเลยตรงนี้ ดูนะคะหลังจากที่เราเลี้ยวเข้าไปแล้วจะเป็นยังไง วันนี้พนักงานรักษาความปลอดภัยไม่ตรวจเลยค่ะโบกให้ผ่านเลย <laughs> ทุกทีเขาจะ โบกให้หยุดแล้วก็จะตรวจนะคะ อพอมาถึงตรงนี้เขาบอกว่าให้หยุด
กรุณาวางมือใกล้ใกล้จุดเพื่อรับบัตร
รอสัญญาณไฟแดง อ๋อตอนนี้เราจอดไกลหน่อยนะคะเขาบอกให้เราวางมือแล้วก็รับบัตรเอาวางค่ะ
กรุณารับบัตร
บัตรออกมาแล้วตรงไหนคะมาแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่มีการขอบคุณด้วยนะคะ ตรงนี้ ก่อนเราจะเข้าไปยังอาคารจอดรถของสนามบินสุวรรณภูมิเราต้องรับบัตรก่อนนะคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถ้าใครเคยมาจะมีเจ้าหน้าที่คอยยื่นบัตรให้เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันนี้เป็นตู้รับบัตรอัตโนมัติ พอเรามาจอดรถก็จะมีบอกว่าเอามือวางตรงจุดแดงๆนะคะ แล้วก็มีเสียงคนบอกผ่าน นี่ออกมาผ่านเครื่องออกมานะคะว่ากรุณารอรับบัตรเอามือวางตรงนี้อะไรเงี้ย หลังจากนั้นบัตรก็จะออกมาแล้วก็เอาบัตรจอดรถติดตัวมาด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็หาที่จอดเลยค่ะ หาที่จอดเลยนะคะ อันนี้เป็นชั้นที่ห้าหรือเปล่าเนี่ย ดูค่ะ ชั้นที่เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ อ่ะไปเราหาที่จอดก่อนตอนนี้มองไปด้านไหนก็แดงเต็มไปหมดแล้วค่ะ ยังไม่มีที่ว่างนะคะ ก็เวลาเราขับมาก็ดูตามลูกศรเลยค่ะ ลูกศรชี้ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะอย่าไปขับย้อนสอนนะคะ แล้วก็ขับตามลูกศรไปเรื่อยๆโอ้ที่จอดรถเต็มหมดเลยค่ะ ตรงนี้เต็มหมดเลย ไปดูอีกซิว่า จะไปจอดที่ไหนได้อีกนี่ค่ะเขาจอดเต็มกันหมดเลยนะคะ เอาขับไปอีกก่อนค่ะ บอกว่ายังไง อ่ะ เดี๋ยวเรา หาทางขึ้นดีกว่า ไปชั้นอื่นนะคะเพราะว่าชั้นนี้เต็ม อ่ะเราลงไปก่อนค่ะ ลงไปก่อนนะคะ ถ้าชั้นที่เราเข้ามามันเต็มเราก็ลงไป นะคะ อันนี้เป็น จอดรถชั้นสี่นะคะ มาจอดที่ชั้นสี่ ดูค่ะ ว่าจะมีที่ว่างให้เราจอดรถไหม ขับบนไปเลยค่ะขับตามลูกศรนะคะอย่าขับย้อนสอน เนี่ยค่ะเห็นไหมทางโน้นลูกศรชี้มาด้านเราเพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยวนะคะไม่ให้ย้อนสอนค่ะ ขับไป ตรงนี้ โอ้แดงเต็มไปหมดเลยค่ะ อ๋อตรงนี้ว่าง ตรงนี้ว่างไหมคะ ว่างค่ะเอาไม่เป็นไรไปอีกชั้นหนึ่งแล้วกันนะคะ ไปอีกชั้นหนึ่ง อันนี้ชั้นสี่ ไปดูอีกชั้นหนึ่งค่ะ โอ้ตรงนี้ว่างเยอะค่ะว่างเยอะ นะคะ เราลงไปอีกชั้นหนึ่งสิเป็นยังไง ตรงนี้ห้ามเข้า อุ้ย โอ้แถวนี้ว่างเยอะมากเลยค่ะ ว่างเยอะมากนะคะไปค่ะหาที่จอดดีกว่า เราจอดชั้นนี้แหละตอนแรกกะว่าจะไปจอดในชั้นที่มันมีทางเชื่อมที่เป็นสะพานนะคะแต่พอดีเห็นที่ว่างในชั้นนี้เยอะอะค่ะ ก็เลยจอดตรงนี้ดีกว่า เนาะเอาที่ว่าตรงไหนมันจอดง่ายที่ว่างเยอะแล้วก็จอดเลยค่ะ แต่ถ้าเราขึ้นไปตรงเนี้ย แล้ว จอดก่อนค่ะ ดูว่าตรงนี้จะมีทางเชื่อมไหม หลังจากที่เราจอดแล้วนะคะ จะมีทางเชื่อมไปยังอาคารผู้โดยสารไหม นี่ได้ที่จอดอย่างดีเลยค่ะ จอดนะคะ เราได้ที่จอดรถเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะตรงนี้เขาบอกว่าเลเวลสี่คือชั้นที่สี่นะคะถ้ากลัวว่าเราจำไม่ได้ว่าจอดรถที่ไหนบ้างก็ถ่ายรูปไว้เลยค่ะ ช่องนี้เป็นช่อง เอ สาม นะคะ เนี่ยแล้วมีป้ายบอกเตือนด้วยโปรดอย่าทิ้งของมีค่าไว้ในรถนะคะ เราจอดรถเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ วันนี้ชั้นนี้มีที่ว่างเยอะนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเดินเข้าไปภายในอาคารผู้โดยสารตรงนั้นนะคะ หลังจากที่เราจอดรถเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็เดินมาฝั่งนี้นะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้าอาคารผู้โดยสาร แต่ว่า เราจอดในชั้นที่ไม่ตรงกับทางเชื่อมหรือสะพานเชื่อมไปยังอาคารผู้โดยสารนะคะ เราต้องขึ้นลิฟต์ไปอีกหนึ่งชั้น เพราะว่าตรงที่มีทางเชื่อมหรือสะพานเชื่อมเนี่ยเขาอยู่ชั้นที่ห้านะคะเราเดินเข้ามาตรงนี้จะเห็นจุดชำระค่าจอดรถนะคะอันเนี้ยจอดรถก็จ่ายเองค่ะจากบัตรที่เรารับมาแล้วนั่นแหละค่ะตอนเราจะกลับหรือตอนเราจะออกไปก็มาชำระค่าจอดรถตรงนี้ เนี่ยก็ชำระด้วยเงินสดหรือว่าชำระด้วย คิว อาร์ Code หรือสแกนเขาจะมีขั้นตอนต่างๆบอกหรือถ้ามีปัญหาก็ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ ถ้าเราจอดรถในอาคารจอดรถชั้นที่สี่นะคะ เราจะไม่อยู่ตรงกับ ทางเชื่อมหรือสะพานเชื่อมไปยังอาคารผู้โดยสาร แล้วก็เลือกอาจะใช้ลิฟต์หรือจะขึ้นบันไดไปก็ได้นะคะเพราะว่าสะพานเชื่อมไปยังอาคารผู้โดยสารเขาอยู่ชั้นห้าแต่วันนี้เราไม่มีกระเป๋าไม่มีสัมภาระอะไร เราก็ขึ้นบันไดไปค่ะแค่ชั้นเดียวเดินออกกำลังกายไปด้วยนะคะ มองลงไปข้างล่างก็เห็นถนนหนทางเห็นรถลาวิ่งไปมานี่ค่ะ มาถึงชั้นห้านะคะ ตรงนี้ เนี่ยแต่ละชั้นเขาก็จะมี ตู้สำหรับ ชำระค่าจอดรถนะคะ อันนี้ของชั้นห้าค่ะ อาคารจอดรถชั้นห้านะคะเขาจะมีทางเชื่อมหรือสะพานเชื่อมไปยังอาคารผู้โดยสารค่ะ พอจอดรถเสร็จสรรพก็เดินมาเลยไม่ต้องขึ้นลิฟต์ไม่ต้องขึ้นลงบันไดให้ยุ่งยากค่ะ เราเดินตามสะพานทางเดินนี้มาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะเห็นประตูทางเข้านี่ค่ะทางเข้าที่แปดแล้วก็เดินเข้ามาเลยนะคะแล้วก็จะมีป้ายหรือมีลูกศรชี้บอกชัดเจนค่ะว่าไปอาคารผู้โดยสารขาออกที่ชั้นสี่หรือไปอาคารผู้โดยสารขาเข้าชั้นสองนะคะถ้าเราจะมารับผู้โดยสารหรือมารับเพื่อนเราก็ไปที่ชั้นสองถ้าเรามาส่งนะคะเราก็ไปที่ชั้นสี่ค่ะ